สวัสดีค่ะพ่อภารโรงค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อภารโรงค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะ เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะคุณพ่อเนาะที่มาตามค่ะ
แม่
งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมพ่อภารโรงเลขเข้าอีกแล้วเนาะค่ะ ฝันแม่นแห้งเนาะค่ะสามงวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อยกขึ้นเบิ้งค่ะ คุณพ่อ คุณพ่องวดที่ผ่านมานี่เพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะค่ะ ลงไปในน้ำละจับปลาอุ้มปลาขึ้นมา
อยู่ไปในน้ำ แล้วอุ้มปลาขึ้นมา
สองตัว
สองตัว
คุณพ่อได้ตีให้เก้าแปดแปด
ตีให้ ผู้เฒ่าคือเก่า
แมนคุณพ่อตีให้เลขสามตัวเก้าแปดแปด
เก้าแปดแปด เออ
ผู้ใดตัดเอาคือเขาตรงๆ
ตัดเอาคือเขา
ค่ะเก้าแปดแปดเข้าอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม สามงวดติดเดี๋ยวเนาะคุณพ่อเนาะสามงวดติดแล้วค่ะถ้ามางวดนี้เป็นงวดที่สี่เนาะคุณพ่อว่าฝันนี่ฝันตั้งแต่ต่อวีกเลยแม่นบอกคะ
สามงวดติดเลย ฝันต่อวีกเลย
หลังจากเลขออกแล้วก็คือฝันเลย
หลังจากเลขออกแล้ว
อืม
ขึ้นมากับฝันเลย
โอ้ ฝันแนวไหนล่ะคุณพ่อ
ฝันว่า ย่างไปนี่ล่ะ เขาก็ปิ้งเนื้ออยู่ข้างทางจักจักอยู่ไสบ่ฮู้
อืม ค่ะ
จักสิข้างทางบ่ข้างทางบ่ฮู้ แต่ว่าเขาปิ้งเนื้อนี่กองจุดพูน
โอ้ เนื้อหยังล่ะคุณพ่อ
ก็เลยว่าโอ้ พายเรามาปิ้งเนื้อไว้นี่ ที่มึงรู้พ่อใหญ่เขาวางสินะ
โอ้
ก็ได้กินน้ำเขาก็ได้ไอ้นี่น้ำเขาแต่ว่าตัวหนึ่งตัวข้างทั้งนี้ผัด
ไม่
มันเป็นนกมัน นกอินทรีเด้
อืม ค่ะ
บ่แม่นนกธรรมดาเขาว่าเป็นนกอินทรี
อืม
ลองบางทีละนกอินทรี เขาเอาข้างปีกมันปิ้ง
อืม
แล้วไปสีกินไอ้เนื้อไอ้นกอินทรีเขานั่น ทั้งได้กินทั้งเนื้อ ทั้งได้กินทั้งเนื้อนกอินทรี
อืม ก็คือเนื้อนี่เป็นเนื้อหมูหรือเนื้องัว
เนื้อเนื้อเป็นเนื้องัว
เนื้องัว
เป็นเนื้องัว
เนื้องัวก็ได้กิน เนื้อนกอินทรีก็ได้กิน
ก็ได้กิน
โอ้
เลี้ยงอวยหอยเขาปิ้งไว้นั่น
อืม
ก็กินจนว่าสิอิ่มพุ่นล่ะเอามันอิ่มเด้อพ่อใหญ่
อืม เขาว่า
เขาว่า
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย เสียงผู้ชาย
เฒ่าหรือหนุ่ม เฒ่าหรือหนุ่ม
เป็นผู้เฒ่า
แต่ว่าบ่เห็นโตแม่นบ่คะ
บ่เห็นตัว
โอ้ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงว่าเพิ่นปิ้งอยู่ข้างทางเฮียนข้างหน้าบ้านหน้าบ้านน่ะเฮียนเพิ่นนั่นนะ
ค่ะ
ย่างกายไปไปเห็นเขาเจ้าปิ้งเหลียงโอ้ยหุ้ยอยู่
อืม
คือปิ้งข้าวกีคือปิ้งหยังไงแต่ว่ามันเป็นเนื้อกองจนพูนอยู่เป็นเนื้อ้
โอ
บ้านนี่ตัวข้างหนึงมันมีนกอินทรีเขาเอาปีกเอาปีกมันมาปิ้งใส่กัน
อืม
ตอนนี้เนื้อเนื้อนกอินทรีเด้อพ่อใหญ่เคยกินบ่
อืม
ลองมึงดูเพิ่นว่าเลยได้กินน้ำเขาเจ้าว่า เอาเกิดมาชาตินี้ให้กินไม้ชาตินี้เด้อพ่อใหญ่ก็ขอกินน้ำเขาเจ้าน่ะ
อืม
ก็เลยว่าโอ้ย สิไปไสล่ะเพิ่นว่า โอ้จักสิไปไสดอกจักสิมาไสดอกกับ ย่างไปน้ำหมู่นี่ล่ะว่าซั่น
โอ้
มันก็เลยเมื่อขึ้นมัน
อืมแต่ว่าหันได้กินแต่ว่าหันได้กิน
เรื่องในฝันว่าจังซี่ ให้ได้กิน
โอ้
มันสิต่อวีคันมันสิมานั่นเลข
อืม ค่ะ
แต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่น
อายุของคุณพ่อจักปีเนาะ
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด
คุณพ่อเกิดพศหยัง
เก้า หนึ่งเก้าศูนย์
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์มันขับขายขับขากัน
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งอ่ะเดี๋ยวย้อนไปเบิง คลิปเก่าๆเนาะ
แม่น
ข้อมูลของคุณพ่อมีอยู่เนาะค่ะ
แม่นมี
ค่ะเพราะว่า เลขอายุคุณพ่อเคยเข้าเนาะคุณพ่อ
เข้า
คุณพ่อฝันว่าได้กิน เลขอาซิมาอายุก็ได้เนาะค่ะอายุหรือพ่อซอเกิดเนาะค่ะ
แม่น ว่านั่นก็เจ็ดหกกันนี่หกเจ็ดนี่งวด
ค่ะ เดี๋ยวแอดไปไล่ข้อมูลก่อนเนาะค่ะ
มันมันมันหลายหลายอันนี้อยู่แล้ว
ค่ะบ้านนี้ถ้าให้ตีจากฝันได้บ้านนี้
ตีนี่คือตีให้เลยที่แปดแปดสิบเอ็ด
เป็นหยังคือว่าสิบแปดแปดสิบเอ็ด
ปิ้ง ปิ้งเนี่ย ปิ้งกับแปดเนี่ยกับหนึ่งนกกับหนึ่ง
ปิ้งกับแปด
แปดหนึ่ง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 แปดแรงสิอยู่ให้อยู่ยังสี่
แปดหนึ่งหนึ่ง
แม่น
กับหนึ่งหนึ่งแปด
แม่น
อืมหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่ง
แม่น
อืมให้หมุนเอาอยู่ในนี่
ให้หมุนเอาอยู่ในนี่
ค่ะแต่
เรียกว่าหลายตัว
แต่ว่าหลักๆเลยนี่ที่คุณพ่อสิให้นี่สามตัวคุณพ่อให้ตัวใดหลักๆเลย
หนึ่งแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่ง
แม่น
คุณพ่อสิให้หนึ่งแปดหนึ่งเนาะค่ะเลขสามตัว
สลับกันเอาเลย
อืม หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งตัวแรกนี่มาแตาใสคุณพ่อ
หนึ่งกับปิ้งนี่ล่ะแปดนี่ล่ะแปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่มันกับ เอาจับใส่กันอย่างสี่นะ
คุณพ่อจับใส่กันย้อนว่าคำว่าเนื้อแม่นบ่คะเนื้อ
จับใส่กันว่า แม่น เนื้อ
อืมนกนี่ก็เป็นหนึ่งเนาะ
แม่น
นกก็เป็นหนึ่งเนื้อนี่ก็เป็นหนึ่ง
นกก็เป็นหนึ่งเนื้อก็เป็นหนึ่ง
อืม
ก็เลยตีว่าหนึ่งแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่งหรือว่าหนึ่งหนึ่งแปด
หรือสิเป็นแปดหนึ่งหนึ่ง
อืมค่ะ
ให้สลับกันเอาอย่างสี่นะ สิ
คุณพ่อให้สลับให้หมุนเอาเนาะค่ะ
อืม สลับเอา
อ่ะ
บ่หลายบ่หลายงวดเลขงวดนี่บ่หลายเป็นตัวเลย
ค่ะ ค่ะเลขสามตัวไหมาเนาะค่ะกับเลขอายุแล้วก็พ่อสอเกิดเนาะค่ะ
แม่น แม่น
เดี๋ยวอายุกับพ่อสอเกิดนี่เดี๋ยวสาวนิ้งไปไล่อีกเทื่อนึงเนาะคุณพ่อ
แม่น แม่น
เพราะว่ามันมีข้อมูลเก่าอยู่คุณพ่อก็จำบ่ได้ปานใดเนาะค่ะ
จำบ่ได้ปานใด
อ่ะบ่เป็นหยังค่ะในคลิปนี้ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อภารโรงสุขูสุคนค่ะพ่อภารโรงเขามาแล้วสามงวดซ้อนเนาะสามงวดติดแล้วถ้าเขางวดนี้เป็นงวดที่สี่ค่ะท่านผู้ชมถ้าเขางวดนี้เป็นงวดที่สี่ขอให้มากขอให้ปังอีกเนาะ ฝันต่อวิกต่องวด
มัน แม่นพันต่อวีกต่องวดเลย
ฝันว่าได้กิน อืมฝันว่าได้กินแนวนี้
ไม่กินแนวนี้ได้อิ่มได้กินได้อิ่ม
ส่วนมาก
ส่วนมาก
เขา
เข้า
อืมส่วนมากเขาเนาะค่ะเลขคุณพ่อส่วนมากเขาเป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชม
อืม อืม
คุณพ่อนี่เพิ่นก็อยู่น้ำไห้น้ำหน้าเนาะค่ะชมเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ อันนี้เป็นเถียงไห้เถียงหน้าเพิ่นเนาะค่ะ ที่จริงบ้านอยู่ในหมู่บ้านก็มีเนาะคุณพ่อเนาะ
มี
บ้านงามๆเพิ่นอยู่ในหมู่บ้านก็มีค่ะ แต่ว่าหันมักอยู่
มาอยู่ มักอยู่
น้ำไห้น้ำหน้า
อยู่น้ำไห้มันมีไห้มีผู้เฮ็ด
ค่ะ
เฮ็ดไปน้ำไห้พุ่นอวยไปทางพุ่นให้เขาเห็นน้ำพุ่น
อืม อยู่กับธรรมชาติเนาะคุณพ่อเนาะ
ก็ธรรมศาสตร์
ค่ะ อันนี้ก็แม่นเนาะ
แม่น
อันนี้ปลูกหยังเนาะนี่เนาะ
พวกข้าวโพด
ปลูกข้าวโพดเนาะ
อืม
อันนี้คุณพ่อเพิ่นใส่ข้าวโพด
กำลังกำลังสูบน้ำใส่อยู่นี่
ค่ะซ้ายน้ำยศเนาะค่ะแม่นเบิดพูนยางกับมีกีดเนาะค่ะ
เออ ยางก็มีกีด
เป็นเจ้านายเจ้าของเนาะค่ะ เป็นเฒ่าแก่เจ้าของเนาะค่ะ คุณพ่อ เกษียณแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
เกษียณแล้ว
เกษียณแล้วก็มาใช้ชีวิต
แบบ
แบบพอเพียงเนาะค่ะ
พอเพียงสบายสบาย
ค่ะสบายสบายพอเพียงเพิ่นว่าค่ะอ่ะ ในคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับพ่อภารโรงสุขูสุขคนค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ
บ่หลายตัว
ค่ะ
สลับปรับเปลี่ยนเก่า
ค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณพ่อภารโรงหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะ
ขอบคุณ
แนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อภารโรงค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้เป็นคลิปแรกของคุณพ่อในงวดนี้เนาะค่ะ พ่อภารโรงนี่เพิ่นฝันสั้นๆฝันบ่ยาวฝันตั้งแต่ต่อวิกต่องวดเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่าจักย่างไปนำทางทางใดเพิ่นว่าบ่ฮู้ว่าไปไสเนาะค่ะ แต่ว่าย่างไปนำทางแล้วไปเห็นเขาปิ้งย่างเนื้อเพิ่นว่าเนื้อเป็นเนื้องัวเนาะค่ะ กับเนื้อนกอินทรีเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อนี่ก็เลยไปหยิบกินของเขาเพิ่นว่ากินจนอิ่มเพิ่นว่าเขาบอกว่ากินโลดพ่อใหญ่ว่าซั่นกินให้มันอิ่มเด้อเขาบอกเพิ่นว่า เนื้อย่างกับ เนื้อนกอินทรีนี่เหลืองอุยหุยเพิ่นว่าหอมแซ่บเพิ่นว่ากินจนอิ่มหลังจากนั้นกะฮูเมื่อเพิ่นว่าค่ะฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าพอพระโลงให้แนวทางมากก็คือหนึ่งแปดหนึ่งเนาะค่ะหนึ่งแปดหนึ่งเป็นเลขตีจากฝันหนึ่งตัวเลขตีมาจากน้ำของนกเพิ่นว่านกน้ำหนึ่งเพิ่นว่า แปดนี่ ตีมาจากปิ่งเพิ่นว่าปิ่งยังได้กับเป็นแปดเพิ่นว่าหนึ่งตัวที่สามเนาะค่ะหนึ่งตัวสุดท้ายนี่ก็คือ ตีมาจากเนื้อเพิ่นว่าเนื้อนี่จังไดก็เป็นหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้เป็นหนึ่งแปดหนึ่งเนาะค่ะ หรือว่าอีกคุ้มหนึ่งก็คือแปดหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ ก็คือ หมุนเอาอยู่ในนี้เพิ่นว่าค่ะมักแห้งวงกลมให้เน้นเนาะค่ะ อายุของพ่อภารโรงเจ็ดสิบเจ็ดปีเนาะค่ะย่างเจ็ดสิบแปดเนาะค่ะเจ็ดสิบเจ็ดเต็มย่างเจ็ดสิบแปดเนาะค่ะ เกิดพศเก้าศูนย์เพิ่นว่าค่ะเพิ่นเกิดพศเก้าศูนย์เนาะค่ะ แนวทางของพ่อภารโรงค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้น ตัดกับหมุนนำค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ